สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าเจอเราบ่อยขึ้นครับพลอย
ทุกอาทิตย์เลยนะคุณเฟิร์ส
เนื่องจากว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีอย่างเงี้ยสมาร์ทโฟนรุ่นเด่นๆ
ครับ อืม
จะออกมาเยอะพอสมควร
โอ้เราต้องบอกว่า ทั้งสองค่ายนะคุณเฟิร์สรอตัวเด็ดอยู่เลยนะ
แล้วก็ในวันนี้พลอย
ครับ
บอกอีกครั้งหนึ่งว่ารุ่นนี้นี่หลายคนรอคอยเหมือนกัน
อืม โอ้โห ว้าวตั้งแต่เปิดตัวเลยนะคุณเฟิร์ส
แล้วเขาก็มีเอกลักษณ์ที่สำคัญเลยที่ไม่เหมือนใครกับนี่เลยครับปากกา
ครับ ผมก็งงคุณเฟิร์สถืออะไรมา
ผมถือเพราะว่าจะเอามาเป็นกิมมิกนี่แหละพลอย
อ๋อ
เขามีเอกลักษณ์ที่ปากกาตัวนี้เลย
โอ้โห
นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยนะครับกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก
ครับ
Samsung ชื่อว่า
Samsung Galaxy Note 7 ครับ
Galaxy Note 7 ครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเขาจริงจังพลอย
ครับ
เราต้องบอกประวัติความเป็นมาเขาสักหน่อย
ผมสงสัยคุณเฟิร์ส
ครับผม
โน้ต6หายไปไหน
นั่นสิครับ
อ่า
หายไปไหนหนอ
หายไปได้อย่างไร
ซัมซุงเขาให้เหตุผลไว้พลอยว่าทำไมเขาถึงข้ามจากโน้ต5มาโน้ต7เหตุผลหลักๆของเขาก็คือเขาแค่ต้องการให้ตัวซีรีส์โน้ตเนี่ยครับมีตัวเลขไปเท่ากับซีรีส์
ครับ อืม ครับ
S ของเขา
อ
ซึ่งตอนืนี้ซีรีส์
ม
S เขาไปถึงเลข7แล้ว
แต่โน้ตมันยังอยู่6อยู่นะ
ใช่ครับ
แต่ก็เลยข้ามไปเลย
ข้ามไปเพื่อให้ตัวเลขมันเท่าเทียมกันแล้วก็เขาเรียกว่าลดการสับสนของผู้ใช้งานที่สับสนเรื่องตัวเลขระหว่างซีรีส์โน้ตกับซีรีส์
โอ้โห
S
บางคนก็สงสัยนะว่าเอ้ย S7 เลขมากกว่าแรงกว่าหรือเปล่า
อือฮึ
ท็อปกว่าหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เนาะ
ครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นนัยยะสำคัญ
อ่า ครับ
ไปถึงคู่แข่งเขาหรือเปล่า
มาชนกับใครหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า ครับ
ทีนี้เรามารู้จักกับเขาดีกว่าพลอยนะครับเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ครับดีไซน์เป็นไงครับพลอย
ครับผม รุ่นนี้คุณเฟิร์สต้องบอกเลยว่าถ้านำไปเทียบกับ Note 5 นะดีไซน์นี่เปลี่ยนไปเยอะเลย Note 7 เนี่ยทาง Samsung เรียกการออกแบบก็มีชื่อด้วยนะว่าเป็น 3D Symmetrical ครับ
ครับผม
จะเห็นว่าด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะมีความโค้งเข้าหากัน
ก็คือว่าถ้ามองจากด้านข้างเนี่ย
อ่า ครับ
ตัวกระจกข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยเขาจะไปโค้งชนกันที่ขอบ
อืม โอ้โหสุดยอดนะ
นะครับ ซึ่งทาง Samsung ให้ชื่อว่า 3D Symmetric
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับก็คือเป็นการสมมาตรนั่นเองนะครับ
อืม โหอันนี้ถือว่าแล้วเท่าที่ผมจับถือนะคุณเฟิร์สจับได้ถนัดมือมากๆคราวนี้มาดูในส่วนของวัสดุกันบ้าง ก็ยังคงเหมือน Note 5 นะครับ ก็คือด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกนะฮะ แล้วขอบตัวเครื่องเป็นโลหะ แต่รุ่นนี้ใช้กระจก Gorilla Glass 5 เลย
อือฮึ
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคุณเฟิร์ส
อืม
ต้องบอกเลยว่าคงทนกว่า 4 พอสมควรเลย
มันดียังไงครับพลอย Gorilla Glass 5เนี่ย
โอ้โห เท่าที่ผมดูบททดสอบมานะคุณเฟิร์ส ตกมาเป็นเม็ดก็ไม่แตกนะ
อือฮึเขาเรียกว่า การันตี
ครับ
นะครับนอกจากนี้คือผมเสริมให้นิดนึงคือผมค่อนข้างประทับใจนะพลอยเรื่องของดีไซน์ที่
ครับ
Note 7 เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าจอถึงแม้จะขนาด 5.7 นะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่เหมือน
ครับ
Note 5 นะ
ก็จริงๆนะ
กลับรู้สึกว่ามันเพียวขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อวางบนโต๊ะสามารถหยิบจับขึ้นมาได้สะดวก
ครับ ต้องบอกว่าโน้ต5มันจะเน้นเหลี่ยมๆนิดนึงนะ แต่อันนี้ต้องบอกว่าโค้งมนทั้งเครื่องเลย
ครับผมก็อย่างที่กล่าวไปเนาะว่าทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการออกแบบของ
ครับ
Note 7 ที่ลงตัวเลยทีเดียว
ดีมากเลยนะ
ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้าง
ครับผม
สเปคตัวเครื่องนี่ก็ถือว่าอัพขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
โอ้โหเยอะเลยครับ
จาก Note 5 เลยนะครับ เดี๋ยวไปรู้จักกับสเปคกันดีกว่าฉะนั้น
ครับผม
เรามาผ่าสเปคกันดีกว่าครับ
เริ่มที่หน้าจอเลยคุณเฟิร์ส รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED นะฮะ ขนาด 5.7 นิ้ว ความละเอียดเนี่ย Quad HD ครับ หรือ 2K นั่นเอง และความหนาแน่นของพิกเซลเนี่ย 518 ppi คุณเฟิร์ส
เดี๋ยวผมเสริมพอยนิดนึงนะครับ
ครับผม
นอกจากเรื่องของความละเอียดหน้าจอต่างๆแล้วเนี่ยตัวหน้าจอเขาเนี่ยรองรับการเล่นโหมดไฟล์ภาพ HDR ด้วย
โอ้โห HDR ด้วยนะฮะ
ครับผมซึ่งมันเป็นเทรนด์ใหม่ของเขาเรียกว่าบนทีวี
ครับ ต้องบอกว่าเป็นทีวีรุ่นแพงๆด้วยนะ
ใช่ครับตอนนี้ก็นำมาสู่สมาร์ทโฟนนะครับรวมไปถึงมีโหมดวิดีโอ
ครับ
Enhance นะครับที่เร่งสีสันของตัวไฟล์วิดีโอให้มันสดทำให้ดูภาพแล้วสวยสดงดงามเหลือเกิน
ครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าสีนี่คมกริบเลย
ครับผม
มาดูในส่วนของ CPU กันบ้างคุณเฟิร์ส รุ่นนี้เป็น Exynos 8890 ฮะ CPU เป็นแบบ Octa Core ความเร็วนี่สูงถึง 2.3 กิกะเฮิรตซ์เลยนะคุณเฟิร์ส แรงไหมรุ่นนี้
แรงครับพลอย
แรงที่สุดของ Samsung หรือยังฮะ
ณตอนนี้เลยครับ
โอ้โห มาดูในส่วนของแรมกันบ้างคุณเฟิร์ส 4 กิกะไบต์ฮะ ยังเท่าเดิมอยู่
อือหือ
นะฮะ ROM เนี่ยดันขึ้นมาถึง 64 กิกะไบต์แล้ว
อือหือ
ใส่ micro SD ได้ 256 กิกะไบต์
แล้วก็รู้สึกว่าตัว ROM จะเป็น Ultra Fast ด้วย
ก็คือจะเร็วขึ้นอีก
ครับผม
นะฮะ และรันบน Android 6.0 Marshmallow ฮะ
ครับผมก็เสริมอีกนิดนึงนะครับว่าทาง
ครับ
Samsung การันตีครับพลอยว่าเมื่อ Android 7.0
ครับ
นะครับมาเมื่อไหร่ Note 7 เนี่ยแหละครับจะได้รับเดทเป็นรุ่นแรกเลย
ไม่ใช่ S7 นะฮะ
S7 นี่ต่อมาครับพลอย
โอ้โห และรุ่นนี้นะคุณเฟิร์ส มาพร้อมแบตเตอรี่ 3,500 มิลลิแอม
ครับผม
เยอะกว่ารุ่นเดิมใช่ไหมฮะ
500 มีแล้ว
โอ้โห และรุ่นนี้รองรับ fast charge แล้วก็ wireless charge เหมือนเดิม
อือหือ
และรุ่นนี้ยังรองรับ 4G Wi-Fi Dual Band นะฮะ NFC Dual SIM และมาพร้อมพอร์ต USB Type C ด้วย
อือหือเซอร์
เป็นรุ่นแรกของ Samsung ไหมคุณเฟิร์ส
ถูกต้องครับพลอย
โอ้โห
นอกจากนี้เสริมพลอยนิดนึงเรื่องของ2ซิมอีกแล้ว2ซิมของ
ครับ
Note 7 ครับเป็นแบบ
ครับ
Full Net Com ด้วยนะคะก็คือ ซิมที่2 Standby บนเครือข่าย 3G ได้
ครับ
นะครับ
และรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบกันน้ำด้วยนะคุณเฟิร์สตามมาตรฐาน IP68 เหมือนเดิมนะฮะ และที่สำคัญเลยคือรุ่นนี้มาพร้อม iris scanner ด้วย หลายคนสงสัยคืออะไรคุณเฟิร์ส
ระบบสแกนม่านตานั่นเอง
โอ้โหเป็นรุ่นแรกของ Samsung อีกแล้ว
ครับผม
นะฮะสเปคก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นสเปคที่ลงตัวทีเดียว
โอ้โห
ทีนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงจุดเด่นของ Note 7 กัน
ครับผม
นะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องเกริ่นก่อนพลอยว่า
อืม ครับ
ฟีเจอร์ครั้งนี้เขาเยอะอีกแล้วนะครับ
เราจะยกมาประมาณ 100 ฟีเจอร์
เยอะไปพอเยอะไป
เยอะนะฮะ เยอะไป
ครับผมเวลาไม่พอ
ครับ
เราจะดึงเฉพาะหลักๆเลยเอาแบบหลักจริงๆครับผมนอกนั้นก็คือต้องขอให้ไปติดตามที่
อืม เอาที่แบบมาใหม่ๆเลยอะคุณเฟิร์ส siamphone.com ครับ
เป็นรีวิวตัวเต็มนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดปลีกย่อยได้ที่นั่นแต่ตอนนี้กลับมาอยู่กับ
อ่า ครับ
Note 7 นะครับจุดเด่นแรกที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูป
อืม โอ้โห กำลังจะถามเลยคุณเฟิร์สว่ายกมาจาก
ครับ
S7 Edge หรือเปล่า
พลอยเข้าใจถูกต้องแล้ว
ยกมาเลย
เขายกมาเลยครับยกมาเลยเพราะว่าทาง
โอ้โห
Samsung เขาเรียกว่าให้เหตุผลไว้ในงาน Keynote เปิดตัวว่า
ครับ อืม
นั่นคือกล้องที่ดีที่สุดตอนนี้แล้ว
มันก็ดีจริงๆนะ
ฉะนั้นไม่ควรจะไปปรับแต่งอะไรมากนะครับฉะนั้นกล้องของ
ครับ
Note 7 ครับมาพร้อมความละเอียด 12 ล้านพิกเซล
อ๋อ ยังไม่ดันไปไหนนะ
ครับผมแล้วก็ใช้เทคโนโลยี Dual Pixel เหมือนกัน
โอ้โห
มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ 1.7 เหมือนกัน
โอ้โห สุดยอดเลย
นะฮะทีนี้เราข้ามไปที่กล้องหน้ามาพร้อมความละเอียด
กล้องหน้า
5 ล้านพิกเซล
น้อยไปนิดนึงไหมคุณเฟิร์ส
ก็คงเป็นมาตรฐานนะ
อ่า
แล้วก็ใช้เลนส์มุมกว้าง
ครับ
นะครับแล้วก็มีค่า f-stop เท่ากันก็คือ 1.7
โอ้โห 1.7 หน้าหลังเลย
ครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นในส่วนของกล้องถ่ายรูป
ครับ
นอกจากนี้ก็คือ UI ของกล้องเนี่ยเขาก็ปรับใหม่ด้วยนะ
อืม โอ้ยผมแอบเห็นนะคุณเฟิร์ส คือต้องบอกว่าไอคอนเขาดูน่าใช้ขึ้นนะ
แล้วก็เหมือนกับตัดฟังก์ชันกล้องที่ตอน S7 ใส่มาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ออกไปด้วยแต่ใช่แต่ว่าสามารถดาวน์โหลดกลับเข้ามาได้
ครับ อ๋อมีด้วย โอ้โห
นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับในส่วนต่อมาที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของนี่เลยครับ
ครับ
S Pen
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่ามีอะไรเด่นๆอีกเยอะเลยนะ
S Pen ครั้งนี้
ครับ
ถูกยกระดับขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับพลอย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวปากกาที่มีการลดขนาด
อืม
ให้เหลือเพียง 0.7 มิลลิเมตร
ก็คือประมาณว่าหัวปากกาเนี่ยยิ่งบางก็จะยิ่งเขียนได้ดีขึ้น
ใช่ครับแล้วก็รองรับแรงกดได้สูงถึงระดับ
อ่า
4,000 กว่าเลย
โอ้โห 4,000 กว่าแล้ว
ฮะก็สรุปง่ายๆว่า smooth ขึ้น
ครับ ดีกว่าเดิม
เขียนได้เหมือนปากกาจริงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการผสมสี
โอ้โห ครับ
แรงกดต่างๆทำได้ดีขึ้น
ก็เรียกได้ว่าวาดรูปเนี่ยเหมือนจริงเลย เหมือนใช้กระดาษเลยนะ
ใช่ครับทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของ
ครับ
S Pen กันบ้าง
อืม
นะครับอย่างแรกก็คือเขาใส่ Translate
โอ้โห
หรือก็คือการแปลภาษา
ครับ
เพียงแค่เอาปลายปากกาเนี่ยไปจ่อคำที่เราอยากให้แปลไว้
อ่า โหเวลาอยู่หน้าเว็บอะนะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าคำนี้ว่าแปลว่าอะไร
อืม โอ้โห
แต่ข้อเสียก็คือต้องใช้เน็ตนะ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนไปดึงมาจาก Google นะครับ แล้วก็รวมไปถึงยังไม่สามารถแปลเป็นประโยครวมๆได้แปลได้แต่เป็นคำๆ
อืม อ๋อแต่ก็สะดวกขึ้นนะคุณเฟิร์สสำหรับนักเรียนเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาพลอย
อ่า ครับ
มีการเพิ่มโหมด Magnify หรือก็คือแว่นขยาย
ไม่คุ้นคุณเฟิร์สอันนี้
ก็เป็นฟังก์ชันใหม่เลยนะครับ
ครับ
เมื่อเราเอาปลาย S Pen ไปจ่อไว้ก็จะเหมือนมีกรอบแว่นขยายปรากฏขึ้นมา
ครับ อื ม
ก็เป็นการช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการอ่านเอกสารต่างๆ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆแต่ใช้ได้จริงเนาะ
ใช่ครับ ต่อมาก็พลอยเรื่องของ
ครับ
Glance Mode
อ่า
Glance Mode ก็คือเป็นการสลับ Multi App ได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้น
อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของโน้ตจริงๆนะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับ เมื่อก่อนคือเวลาเราใช้ S Pen กำลังเพลินๆเลยนะแต่จะปรับเปลี่ยนก็ต้องแบบว่าใช้นิ้วโป้งมากด
ครับ โอ
Recent App
้ อ่า
นะครับ แต่อันนี้ก็คือเข้าโหมดของ S Pen เขา
บางทีเข้า Recent App มันเยอะนะคุณเฟิร์สเปิดทิ้งไว้เนี่ย
ใช่ อ่าฮะอันนี้ก็แค่เข้า Glance Mode แล้วก็สลับไปมาได้สบายๆนะครับ
ครับ โอ้โห
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ S Pen
ครับ
ที่เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจนั่นคือการสร้างไฟล์
อืม
GIF
โอ้อันนี้ไม่เคยเห็นอีกแล้ว
ไฟล์ GIF หลายคนน่าจะเคยเห็นบนเฟซนะเป็นไฟล์วิดีโอที่วนลูปไปมาสั้นๆนะครับ
ครับ อืม
ทาง Samsung ใส่ฟังก์ชันนี้มาให้บน S Pen
อ่า
ซึ่งสามารถสร้างไฟล์ GIF ได้จากไฟล์ภาพวิดีโอ
คือภาพวิดีโออะไรของเราก็ได้มาทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับหรือจะไป crop มาจาก YouTube ก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการสร้างไฟล์ GIF ตามแบบฉบับของเราเอง
โอ้โห
แล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆได้เลย
ได้กี่วิคุณเฟิร์ส
สูงสุดรู้สึกจะ 15 วินะพลอย
โอ้ 15วิถือว่านานมากเลยนะ
อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ S Pen ฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเมื่อกี้คุณพลอยได้พูดถึงเรื่องของระบบความปลอดภัย
ครับ โอ้โหอันนี้
บนตัวเครื่อง
สุดยอดเลยนะ
อ่าฮะ นี่คือครั้งแรกนะครับพลอยที่มีการเพิ่มระบบสแกนม่านตา
ครับ
หรือ iris scanner
โอ้โหแต่ต้องบอกก่อนว่าซัมซุงเป็นรุ่นแรกนะแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเขาก็มีมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า
ก็ระบบสแกนม่านตาของ Samsung ครับพลอยเขาทำบนแพลตฟอร์มภายใต้ระบบความปลอดภัย
ครับ
Samsung Knox แน่นอนว่าสามารถสแกนทะลุคนที่ใส่แว่นได้นะ
ใส่แว่นก็สแกนได้
ส่วนแว่นดำนี่ก็คงต้องเป็นดำแบบบางๆ
อ๋อ
ดำแบบจริงจังคงน่าจะยังไม่ทะลุ
แต่เท่าที่ผมลองคุณเฟิร์สสแกนเร็วมาก
เร็วนะ
เร็วมากเลยฮะแต่ต้องบอกว่าตาต้องตรงนะตรงปุ๊บมันจะเข้าทันทีเลย
ครับผม นอกจากเรื่องของระบบสแกนม่านตาที่เป็นหนึ่งในระบบความปลอดภัยใหม่
ครับ อืม
ต้องบอกว่า Samsung ใส่ Security Folder มาให้ด้วย
ยังมีอีกเหรอฮะ
หรือเรียกสั้นๆว่า Secret Folder ครับพลอย
อ๋อ
ซึ่งโหมดนี้เนี่ยทำให้สามารถใช้งานแอปตัวเดียวกัน
ครับ
ได้ถึง2 Account
โอ้โห
เอาง่ายๆว่าถ้ามี LINE ครับพลอย
โอ้โหเรียกว่าเป็นโหมดหลอกแฟนนั่นเอง
มี LINE ครับ LINE A ไว้คุยกับกิ๊กก็เอาไปใส่ไว้ใน
ครับ
Secret Folder
โอ้อันนี้ไม่ดีครับ
โอเคครับ ก็ง่ายๆก็คือว่าสามารถรันแอปเดียวกันเนี่ยใช้งานพร้อมกันได้2 โฟลเดอร์
อืม โอ
หรือว่า
้
2 แอป
ก็เรียกว่าแบ่งที่ทำงานกับที่บ้านอย่างเงี้ยเนาะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับแต่ก็เตือนนิดนึงเมื่อใช้งานแล้วก็อย่าลืมไปตั้งค่าเรื่องของการแจ้งเตือนด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ตั้งเนี่ยมันจะเด้งทั้ง2ไลน์นะครับ
อ๋อ โอ้โหเรียบร้อยเหมือนกัน
แล้วนอกเหนือจากแอปไลน์อะไรเงี้ยก็คือสามารถซ่อนไฟล์พวกรูปภาพหรือเอกสารต่างๆ
ครับ
ให้เป็นความลับของเราได้
อื
นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นโหมด
ม
Secret Folder ของ Samsung เขาละก็จบไปครับพลอยสำหรับระบบความปลอดภัยบนตัวเครื่อง
โอ้โห จัดมาให้เต็มจริงคุณเฟิร์ส
ซึ่งครั้งนี้ Samsung ก็จัดหนักเหมือนเดิม
ครับ
นะครับทีนี้ในส่วนต่อมาอย่างที่คุณพลอยกล่าวไปในส่วนของสเปคตัวเครื่องนะครับว่านี่คือครั้งแรกของซีรีส์ Note
ครับ
ที่มาพร้อมมาตรฐานการกันน้ำ
โอ้โห
ต่ำ IP65 และ 68 ด้วยคุณสมบัตินี้ Samsung เขามองไปถึงเรื่องของการใช้
ครับ
S Pen ใต้น้ำด้วย
ไปเขียนกันใต้น้ำเลยทีเดียว
นี่ก็เป็นครั้งแรกครับพลอยของซีรีส์ Note นะครับที่เอา
ครั้งแรกอีกแล้ว
S Pen
อืม
เขียนหน้าจอขณะเครื่องเปียกน้ำหรืออยู่ใต้น้ำได้
ผมถามนิดนึงคุณเฟิร์ส
ครับผม
ไปเขียนอะไรใต้น้ำ
คือเท่าที่มองนะเขาเหมือนเขาได้แรงบันดาลใจมาจากประมาณว่าคือนอนอาบน้ำอยู่ในอ่าง
ครับ อ๋อ
นะครับพลอย
อ๋อมีน้ำกระเด็นใส่นะ
แล้วแบบเหมือนกับว่าคิดไอเดียออกอยากจะหยิบโน้ตมาเขียนแต่โน้ตรุ่นก่อนๆเขียนไม่ได้พลอย
อ๋อ โอ้โห โอ้โห
แต่ว่าโน้ต7เนี่ยสามารถหยิบลงไปแล้วเขียนได้เลย
ครับ กันน้ำด้วยเขียนใต้น้ำได้อีก
ครับผมงานมโนมานะครับพลอยโอเคครับก็นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกของ
โอ้โห อืม
S Pen ที่สามารถเขียนหน้าจอขณะจมน้ำหรือมีน้ำอยู่บนหน้าจอได้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เมื่อน้ำเข้าไปอยู่ในช่องปากกาอะไรอย่างเงี้ยพอหยิบเครื่องขึ้นมาจากน้ำแล้ว
เป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหมคุณเฟิร์สโอ้โหกันได้อีก
ไม่เป็นอะไรนะพลอยโห นี่คือการกันเลยนะ
โอ้แล้วเวลาต้องรอเครื่องแห้งไหมคุณเฟิร์ส
ก็ ต้องรอนิดนึงเพราะว่าเมื่อหยิบจากขึ้นมาจากน้ำเนี่ย
อืม ครับ
หลายคนไปเปิดลำโพงเสียงลำโพงอาจจะอู้อี้หน่อยนะครับแต่ต้องรอแป๊บหนึ่งให้น้ำมันหายไป
อืม ถ้าทางที่ดีเช็ดก่อนดีกว่า
เช็ดก่อนดีกว่าแต่ก็แนะนำว่าจุ่มบ่อยๆก็เสี่ยง
อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มีผิดพลาดกันได้
อืมอุบัติเหตุเนาะ
และนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า Key Feature หลักๆของ
ครับ
Galaxy Note เขานะครับในส่วนของปลีกย่อยก็ยังพอมีนะเช่น Always On นะครับซึ่งยกมาจาก
อืม ครับผม อืม
S71 เลยการพักหน้าจอที่เขาเรียกว่าสวยงาม
ครับ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงระบบ Fast Charge
โอ้โห
แล้วก็รวมไปถึง Fast Charge เลยที่แบบว่าไร้สาย
แล้วผมเห็นที่ชาร์จเขาไร้สายนี่สวยมากเลยนะ
ฮะก็ยังคงรองรับอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยพลอยปิดท้ายกันก็คือเรื่องของ
อ่า
UI
โอ้โห
ซึ่ง Samsung เขาเปลี่ยน UI ตัวใหม่ชื่อ UX UI
ไม่ใช่ทัดวิทย์แล้ว
ก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือเหมือน TouchWiz น่ะนะพลอยนะเพียงแต่ว่าไปปรับโฉมใหม่
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็เรียกว่า UX UI นะครับแล้วก็รวมไปถึงในหน้า
อืม
Setting
ครับ
ที่ผู้ใช้งานหลายคนบ่นครับว่าโอ้โห Samsung จะแยกเป็นหมวดอะไรเยอะแยะ
มันยาวไปนะคุณเฟิร์ส
มันเยอะแยะสับสนนะครั้งนี้รวมเลยครับ
อ่า รวมเป็นหัวข้อใหญ่ๆรวมกันเลย
รวมเป็นหัวข้อใหญ่ๆแล้วก็อ่านง่ายขึ้นดูสวยงามมากขึ้นอันนี้ก็เป็นในส่วนของ
ครับ
UI ที่มีการปรับปรุงเข้ามาใหม่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้พลอยเป็นความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นสำคัญของ Galaxy Note 7
เขาเรียกว่าเป็น flagship ที่สุดของเขาแล้ว
ครับผมที่สุดของที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดราคา
ครับ
ผมเชื่อว่านี่ก็ที่สุดของ Samsung เขาเหมือนกันนะครับเท่าไหร่ครับพลอย
แพงที่สุดเหมือนกัน 28,900 บาทครับ
ก็เนี่ยแหละครับที่สุดแล้วครับ แล้วเขาวางจำหน่ายทั้งหมดกี่สีครับพลอย
จริงๆ รุ่นนี้มีทั้งหมด 4 สีคุณเฟิร์สแต่เข้ามาในไทยตอนนี้ 3 สี
ครับผม
ก็คือจะมีสีดำสีเงินแล้วก็สีทอง
อือฮึ
แต่สีที่จะตามมาทีหลังคือสีฟ้าครับ
ครับผมก็เป็นสีที่หลายคนหมายปองนะแต่ว่าทาง
ครับ
Samsung ยังไม่เผยกำหนดการแล้วก็
จะเข้ามาไหมคุณเฟิร์ส
ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่คาดเดานะ
ครับ
น่าจะได้เห็นใน TME
ก็ช่วงวันสิ้นปีเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็ในงาน TME น่าจะได้เห็นตัว demo ล่ะอย่างน้อยน่าจะปรากฏขึ้นมานะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นในส่วนของการวางจำหน่ายนะครับเมื่อรู้การวางจำหน่ายรู้ราคาแน่นอนพลอยแล้วก็ต้องมารู้คำวิจารณ์จากเราด้วย
อืม ครับ เราก็ต้องฟันธงนิดนึง
ใช่ครับก็เริ่มจากผมก่อนนะครับสำหรับ
ครับผม
Galaxy Note 7 สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของ
อ่า
Samsung เขาเนี่ยเอาคะแนนจากผมไป4ดาวครับพลอย
ครับ โอ้โห ถล่มทลายอีกแล้ว
4ดาวอีกแล้วถามว่าครั้งนี้ทำไมก็มองหลักๆแล้วกันนะเรื่องของจากรุ่นเก่ามาสู่รุ่นใหม่ก็ถือว่าก็ยังมีอะไรให้พอว้าว
ครับ ครับ ครับผม
ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะตันแล้วล่ะ
อ่า
รวมไปถึงดีไซน์ที่ผมค่อนข้างประทับใจนะตัวเครื่องนี่ทำมาเหมือนหน้าจอไม่ได้ 5.7 อ่ะ
โอ้โหพกง่ายนะ
ฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือเรื่องของ S Pen
ครับ
การเพิ่มมาตรฐานการกันน้ำแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆมองภาพรวมถือว่า
อืม ครับ
น่าซื้อแต่ไม่ใช่ราคานี้ครับ
อืม ครับ
<laughs> โอเคอ่ะ
ต้องติดโปรนะคุณเฟิร์ส
ต้องติดโปรนะหรือไม่ก็หนักๆหน่อยนะครับอ่ะแล้วพลอยล่ะครับ
อ่า ครับ ผมให้4เท่าคุณเฟิร์สเลยตอนแรกกะจะให้ 4.5
อือหือ
กลัวโดนคนบ่นครับลดดีกว่า
ครับผม ลดดีกว่านะครับโอเค
นะฮะแต่ต้องยอมรับเขาว่าทั้งดีไซน์เนี่ยว่าเขาไม่ได้แล้วจริงๆว่าทำมาดีจริงๆนะฮะแล้ว
ใช่ไหมครับ อือหือ
S Pen เนี่ยเท่าที่ผมลองคุณเฟิร์สเขียนเหมือนบนกระดาษเลยนะ
เขียนเหมือนเลยนะ
เขียนได้ดีจริงๆเรื่องกล้องนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะเขาดีอยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับผม
นะฮะแล้วมาเปลี่ยน UI แบบนี้อีกโอ้โหก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ
อือฮึ
ยิ่งน่าใช้เข้าไปใหญ่นะฮะคุณเฟิร์ส
แต่ก็เท่าที่ดูๆนะ
ครับ
ตัว ROM Android เขาก็ยังคงเหมือนเดิมนะ
อืม
ยังเหมือนเดิมจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นคำวิจารณ์จากเราสองคนครับพลอยทีนี้เมื่อเขาเปิดราคามาสูงรีบขนาดนี้
ครับ ครับผม อืม
ในบรรดาคู่แข่งคงยังไม่มีใครไปเทียบเขาได้นะครับทั้งเรื่องของราคาเรื่องของฟังก์ชัน
อ่า
S Pen ที่ตอนนี้เขาได้รับการยกย่องว่าเขาคือสมาร์ทโฟนที่มีปากกา stylus ดีที่สุดในโลกตอนนี้
น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคุณเฟิร์ส
ก็เพราะว่าแบรนด์อื่นยังไม่เริ่มกันนะครับ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าเรื่องของเปรียบเทียบครั้งนี้เราขอผ่านไปก่อน
อืม ผ่านไปก่อน
เพราะว่าในพิกัดเนี่ยต้องบอกจริงๆว่ายังหาตัวจับยากโดยเฉพาะตัวที่จะมี stylus มาสู้กับเขาเนี่ยน่าจะยังไม่มี
อืม ครับ
นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการ preview สั้นๆจากเราสองคนครับพลอยยังไงแล้วก็อย่าลืม Galaxy Note 7 ตัวนี้ละกันนะครับที่จะเตรียมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนกันยายน
มาแน่ๆ
มาแน่ๆใครที่สนใจก็เก็บเงินรอเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับพลอย
ครับ ไปแล้วครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ